Nicky FIFA Point and Coin จำหน่าย FIFA Point และ FIFA Coin ราคาถูกถูก ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็อยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนลดครึ่งราคา ตอนนี้ครับผมอยู่ตรงหน้าโปรโมชั่นแพ็คแพ็คห้าหมื่นลดเหลือ สองหมื่นห้าพัน ก็ ไปเลยแล้วกัน เราจะเปิดด้วยกันทั้งหมดสี่แพ็ค ไม่รีรอจัดไป จัดไป จัดไปจุดใจไปกระติบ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  walkout ปะวะ โอ้ยเหี้ยจอค้างไอ้แต่กูนึกว่า walkout น้ำตาจะไหล น้ำตากูจะไหลอะไรเนี่ย โอ้โหซ้ำบานตะไทยเลย โอ้โหซ้ำบานตะไทย ไปแล้วครับ สองหมื่นห้าพัน ครับผม อย่างรวดเร็ว สองหมื่นห้าพัน อย่างรวดเร็ว ไอสัตว์เอ้ย ต่อไป แพ็คที่สอง จัดไปชุดใจฟกติบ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  อิสโก้ ขายได้หรือเปล่าเนี่ยอิสโก้ อิสโก้ อิสโก้ โอ้โห มาไม่แดก โอ้โห มาไม่แดกครับ เอ้ย เลนาโตซานเชส เลนาโตซานเชส รู้สึกว่าจะพอมีราคาอยู่นะ ก็ยังดี โอเค ตั้งขายไปเลย ที่เหลือ Quick Sale ไม่ได้เหี้ยอะไรหรอก มาหน่อย inform ก็ได้ แพ็คที่สามครับผม inform ก็ได้ จัดมา อ้อบอกเอาก็ไม่มี โอ้ยเหี้ยเอ้ย มันได้ยากได้เย็นอย่างวะ โอ้โหตะฟี่ ตะฟี่ มันได้ยากได้เย็นอะไรขนาดนี้วะ เตอร์สเตอร์เกน ขายได้ไหม โอ้โห พันกว่าเก็บแล้วกัน ขายไปเลยกัน ไอ้สัส ขายไปเลย ขายไปเลย หนัก หนักมาก ไม่กล้าริชาร์ดยังอยู่อีกเหรอวะ โอ้ มาเน่ ขายได้ปะ ขายไปเลย มัตเตอร์ฟี่ โคมัง แล้วก็มาเน่ ขายไปเลยครับ โอเคไอ้ที่สองตัวนี้คลิกเร็วไป แพ็คสุดท้ายครับผม พอละ เปิดไปก็ไม่ได้เหี้ยอะไรหรอก ไปแพ็คสุดท้าย ล่ำลาตรุษจีน จัดไป โอ้ inform ใคร เอส ที สเปน โอ้โห ยอเรนเต้ ยอเรนเต้ ผู้ดับฝันลิเวอร์พูล ยอเรนเต้ครับผม โอ้โหเฮ้ยดีบาร่าไม่มาว่ะ โอ้โห ยอเรนเต้ครับผม ชีรู โอเค เก็บ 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 โอเค ฮัลโหล ไอ้สัตว์ตีสามครับผม jumbo rare player pack ครับ สักสองพอนะ ยี่ห้าหมื่นอะ สองพอสองพอ โอเค จัดไป โอ้บอกเอาก็ไม่มี โอเค inform แต่มาล่า แอล เอ็ม โอ้ย เห็นอาร์เจนตินา แอล เอ็ม เฮีย ทวีสัตว์กูไปหวังเป็นไดบาร่าเฉย ไอ้เฮียอาร์เจนตินา แอล เอ็ม ครับ โอ้โห ซ้ำอีกนะหากเพราะมึงไตร ขาย โอ้โหอาร์เจนตินา แอล เอ็ม แม่งเอ้ย คือตอนแรกเดบาร่ามันได้เป็น แอล เอ็ม ไง อี เอ แม่งใส่ แอล เอ็ม เข้าไป พอผมเห็นอาร์เจนตินา แอล เอ็ม ไอ้เหี้ยตาโตเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยเฉลยออกมา ลาซินี่ จบไหมล่ะมึง เปลี้ยเลย จบเปลี้ยเลยทีนี้ ที่เหลือขายครับผม ขายขาย โอ้กูเสียเงินไปสามแสนแล้วไม่ได้อะไรเลย เอาขายดิ สามโอ้โหสามแสนกว่าแล้วเกือบสี่แสนยังไม่ได้อะไรเลยครับ ไปอีกแพ็คหนึ่ง บอกเอาหน่อยเฮ้ย บอกเอา บอกเอา อิตาลีเหรอ โอ้โห บุฟฟอน อยู่ ไม่ลง โอ้ เซ็งว่ะ โอ้โห ดาวิดซิลบา ดาวิดซิลบานี่ walkout เพราะว่าเหมือนจะเป็น walkout ด้วยดาวิดซิลบา ขายได้เท่าไหร่เหอะ เซ็งว่ะ โอ้โหหมื่นกว่า น้ำตากูจะไหล นี่ขนาดได้สอง walk out กูยังเจ๊งเลยอ่ะเนี่ย โอ้โห เอาไปบิดกันเลยแล้วกัน อยากได้เอาไป ไม่อยากได้ก็ ไปถูกๆนั่นแหละ <laughs> น้ำตากูจะไหล อ้าว ขายแล้วไม่ไปอีก ไปไปไป อุฟฟอนผมมีตัวไอ้นี่แล้วครับผม ตัว เอส บี ซี อ่ะ ตัวสีม่วงอ่ะ โอ้ แม่งเอ้ย เปลืองตังค์ชิบหายเลยว่ะ ไม่ได้เฮียอะไรเลยครับ โอ้โห แม่งยากเหลือเกิน นี่ขนาดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยากเย็นๆขนาดนี้เลยว่ะ ชีวิตกูจะอยู่ยังไงวะเนี่ย อ้าว ขายไม่ได้อีก ตายเกณฑ์ สองพอสองพอไม่ไหวว่ะ แพงเกิน จะเก็บเงินไว้ทำอย่างอื่นบ้าง เอ้า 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 bye bye เซิร์ฟเวอร์ครับผม อะไรเนี่ย แล้วกลายเป็นใครหมดเนี่ย แล้วกูจะขายยังไงอ่ะ แล้วกูจะเก็บยังไง แล้วกูจะเลือกได้ยังไง What the fuck แล้วกูจะเลือกตัวเข้าขังได้ยังไง What the fuck อะไร อะไรเนี่ย แล้วใครเนี่ย แล้วคนนี้ใครเนี่ย โอ้โห แล้วกูต้องมานั่งดูอย่างเงี้ยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมไปจัดการดูเองแล้วกัน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน ใครไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วย ใครไม่กดถูกใจฝากกดถูกใจด้วย ใครไม่กด subscribe channel ฝากกด subscribe ด้วยนะ ก็ยังไงคลิปนี้ก็พอแล้ว พอแล้ว กูจะไม่เปิดอีกแล้ว อี เอ แม่ง ไอ้ที่เหมือนเอาเงินไปปาทิ้งอันนี้ขนาดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยกูบ่นเยอะไปแล้ว โอเคครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับผม ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย เฮ้ยเอ้ย กูต้องมานั่งดูทีละตัว